สำหรับลัคนาราศีกุมนะครับ การย้ายของดาวราหูนั้นเข้ามาทับลัคนานะครับ เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของลัคนาราศีกุมเลย ได้รับโชค ได้รับวาสนา มีโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตนะครับ เรื่องของการงาน เรื่องของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น เรื่องของครอบครัวที่จะช่วยเหลือเกิดขึ้นด้วยนะครับ งานใหม่ที่เรียนใหม่ สิ่งใหม่ๆ อยากได้สิ่งใดมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เลยนะครับ ความสำเร็จความสมบูรณ์จะเข้ามาหา ลัคนาราศีกุมเลยนะครับ เรื่องของการงานหรือการเรียนนั้นจะมีลักษณะความกระตือรือร้น สู้งานปัญหาที่จะเข้ามา ทำให้ชาวราศีกุมนั้นไม่เคยหยุดหย่อน อาจจะมีความท้อใจ อาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยลึกๆ แต่ทุกอย่างชาวราศีกุมจะผ่านอุปสรรคเหล่านี้ ทำให้เกิดความสำเร็จในชีวิต เพราะว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดของเราชาวราศีกุมเลยนะครับ ส่วนเรื่องดีๆจากทางครอบครัวนะครับ มีการสนับสนุนกันเกิดขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาส มีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินต่างๆ นานานะครับ อยากได้อะไร มีโอกาสที่จะได้ดีเกิดขึ้นได้อยู่เสมอนะครับ ครับ อันนี้ก็คือข้อดีเลยนะครับของลัคนาราศีกุมนะครับ ลัคนาราศีกุมต้องระวังหนึ่งอย่างนะครับ ดาวราหูกุมหลักนะครับผม เรื่องของการเอาแต่ใจ เรื่องของความเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปนะครับผม อาจจะทำให้เกิดการขัดแย้งกันเกิดขึ้นในกลุ่มของครอบครัวเกิดขึ้นได้ ขอให้โชคดีทุกท่านครับ ลัคนาราศีกุมครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ